มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข 99 สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น 4 เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นายวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวเป็นประธานเปิดงานแสดงสินค้าสสว Connect SME Festival ตลาดนัดชุมชนพลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้ SME พร้อมด้วยนายภูลทรัพย์สมบูรณ์ปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราโดยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 จาก 10 ครั้งที่จะจัดขึ้นทั่วประเทศใน 10 จังหวัดโดยสำนักงานส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวร่วมกับสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดฉะเชิงเทราจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-29 พฤศจิกายน 2563 ณ บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเพิ่มช่องทางในการแสดงและจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการรวมทั้งเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดการต่อยอดทางการค้าอีกด้วย
ก็จริงๆเป็นโครงการหนึ่งของสสวนะครับในการดำเนินการตามภายใต้ภารกิจซึ่งหลักๆเรามีอยู่ด้วยกัน3เรื่องนะครับก็คือเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการเข้าถึงตลาดของผู้ประกอบการเรื่องที่2คือเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนเรื่องที่3คือเรื่องของการเชื่อมโยงให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้นะครับ พอดีว่าในช่วงหลังจากพ้นภาวะวิกฤตโควิดมาเนี่ยเราก็อยากจะให้ผู้ประกอบการนะครับกับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยได้เชื่อมโยงถึงกันได้รวดเร็วขึ้นนะครับก็เลยมีแนวคิดนะครับที่จะทำเรื่องของตลาดนัดชุมชนนะครับซึ่งเราจะทำการสัญจรไปตามภูมิภาคต่างๆนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ10พื้นที่นะครับในครั้งนี้เป็นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เป็นพื้นที่ที่3ซึ่งในแต่ละพื้นที่นั้นเรามีเป้าหมายที่จะทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยนะครับได้มีโอกาส ได้เปิดที่ทำมาหากินและค้าขายขึ้นกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรา ตั้งเป้าไว้ในแต่ละที่เนี่ยอยู่ประมาณสัก 3.5 ล้านถึง 4 ล้านบาทนะครับในต่อการจัดงาน1ครั้งนะครับแต่ที่ผ่านมาทั้ง2ครั้งเนี่ยจริงๆต้องชี้ให้เห็นว่าศักยภาพของ SME รายย่อยของเรานี่ไม่ธรรมดานะครับก็ในแต่ละพื้นที่เนี่ยค้าขายกันได้เกือบ6ล้านบาทเศษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโดยเป้าโดยรวมเนี่ยถ้าเราไปถึง10พื้นที่เนี่ยถ้ายังอยู่ในอัตราเดิมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีมูลค่าหรือเม็ดเงินเนี่ยไปถึง SME โดยตรงนะครับไม่ต่ำกว่า60ล้านบาทนะครับ ซึ่งในเรื่องของการ จัดงานเนี่ยส่วนใหญ่เราจะจัดกันในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็เปิดโอกาสให้ทั้งคนในจังหวัดนะครับได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยรวมถึงคน จากพื้นที่ต่างๆนะครับได้วางแผนคือพูดง่ายๆถ้าท่านออกมาท่องเที่ยวหรือเที่ยวกันในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ท่านก็สามารถไปแวะเวียนเยี่ยมชมตลาดนัดชุมชนซึ่งในตลาดนัดชุมชนเองเนี่ยที่สสวเชื่อมโยงมาเนี่ยก็จะเป็นทั้งสินค้าภายในจังหวัดนะครับและเป็นสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์นะครับแล้วก็สามารถมาในที่เดียวท่านสามารถเลือกซื้อได้ทั้งหมดนะครับทั้งของกินของใช้และอะไรต่างๆที่น่าสนใจทั้งหมดนะครับก็จริงๆก็อยากจะเชิญชวนนะครับทั้งคนในจังหวัดเองนะครับก็ออกมาช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับอุดหนุนให้พี่น้องนะครับผู้ประกอบการ SME รวมถึง คนที่อยู่ในจังหวัดข้างเคียงนะครับหรือถ้าอย่างฉะเชิงเทรานี่จริงๆคนกรุงเทพนี่ก็มาได้ใช้เวลาไม่นานนะครับก็มาแวะเวียนเยี่ยมชมดูสินค้าบางอย่างเราจะคาดไม่ถึงว่าถ้าเราต้องมาใช้เวลาในการเดินฉะเชิงเทราทั้งหมดในวันนี้เรามาเดินที่เดียวเนี่ยเห็นทุกอย่างเหมือนกันในที่ที่ผ่านมาในแต่ละที่นะครับก็ ในแต่ละที่ก็อยากให้เชิญชวนมาร่วมกันช่วยกันอุดหนุนผู้ประกอบการด้วยครับ